พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจทำอะไรนี่มันต้องตั้งใจมันจึงสำเร็จรุ้ร่วงไปได้เราทำอะไรลงไปทำไม่ตั้งใจแล้วไม่สำเร็จแน่เพราะว่าอุปสรรคมันยอ่อมมีอุปสรรคนี่แหละทำให คนเรานั่นเป็นคนดีได้หรือเป็นคนชั่วได้ได้ทั้งสองทางถ้าผู้ใดฝ่ฟาฟันอุปสรรคไปได้<อ>ก็เป็นผู้ดีได้มีสติมีปัญญาถ้าผู้ใดฝ่ฟาฟันอุปสรรคไปไม่ได้ก็ถอยหลังเข้าครองกลายเป็นคนเลวไป,ะปนะไปอย่างนั้นพระบรมศาสาศดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนนั่นนะ พระองค์ทำความดีมาให้เป็นตัวอย่างของชาวโลกมาแล้วตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่นน่นตามประวัติแล้วพระองค์ทำอะไรนะั้นตั้งอกตั้งใจเอาจริงๆเอาให้ลุล่วงไปจนได้ไม่อ้างการอ้างเวลาไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากเน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด ในเมื่อมองเห็นว่าการกระทำอย่างนี้มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นเช่นนี้แล้วพระองค์ก็ลงมือทำไปเลยแหละอันธรรมดาพระพุทธเจ้านมผู้สร้างบารมีปราถนาเป็นพุทธเจ้านัะนะ่นท่านทำความดีอะไรอะไรท่านก็มุ่งให้ได้สำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณอย่างเดียว ไม่ได้มุ่งลาบยศสรรเสริญล้ความสุขใดในโลกอันหมดนั้นท่านตัดออกไปหมดเลยรวบรวมแต่บุญกุศลอย่างเดียวให้แก่กล้าขึ้นไปเพื่อจะได้ตัดสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลกนี่พระองค์ตั้งใจลงมาอย่างนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์ตุนนะ เพราะฉะนั้นพระบารมีก็จึงค่อยแก่กล้าแล้วก็จึงเต็มบริบูรณ์ <c oughs> ถ้าว่าพระองค์ไม่ตั้งพระไทยให้หนักแน่นลงไปอย่างว่านี่แล้วพระบารมีธรรมก็จะไม่เต็มง่ายเลยอ่ะ <c oughs> แต่พรอที่สัตว์บางท่านบางคนเมื่อสร้างบารมีไปไป เกิดท้อใจขึ้นมาแล้วใจอ่อนแอเมื่อไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งที่ตนเกิดขึ้นในยุคนั้นกนะ็ข้าพระองค์นี่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ามาแล้วแล้วนานสักเท่าไหร่บารมีของข้าพระองค์นี้ถึงจะเต็มได้ พระพุทธเจ้าเล็งยานดูแล้วก็ตรัสบอกว่ายัางเท่านั้นกลับเท่านี้กลับถึงจะเต็มได้อย่างนี้ใจเกิดท้อถอยขึ้นมาแล้วไม่สามารถที่จะสร้างบาร,รมีไปให้นานถึงปานนั้นได้ก็เลยอธิษฐานใจกลับมาบำเพ็ญสาหุบบารมีเอาน่ มาเจริญศีลสมาธิปัญญาไปบางทีท่านก็ได้สำเร็จอรหันในชาตินั้นไปเลยเพราะฉะนั้นแหละไม่ว่าใครๆแหละการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกสันิบาตอันนีนะ้เมื่อมามองดูชีวิตอันนี้แล้วเห็นว่ามันเต็มไปด้วยความยุ่งยาก เต็มไปด้วยอุปสรรคความขัดข้องนานาประการคำว่าอุปสรรคนั่นเนะ่ะถ้าว่าตรงๆก็ได้แก่ความทุกข์นั่นเองแหละเอาทำอะไรลงไปแล้วบางอย่างก็ไม่ได้สมหวังเลยอย่างนี้เอาก็มานั่งปรับทุกข์กับตัวเองแล้วเอ้ยเราทำอย่างนั้นลงไปแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรเลยมีแต่ทุกข์เป่าๆอ๋อ ทำการค้าขายไปก็ขาดทุนย่อยยับมูนี่หรือทำนาทำสวนเอาเกิดแรงเกิดแห้งขึ้นมาไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลยหรือปลูกพืชอะไรลงไปในพื้นดินลงไปแล้วก็มีสัตว์มากัดกินเป็นอาหารไปเสียหมด ก็ไม่ค่อยได้รับผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอย่างนี้มื่อนีนะ้คำว่าอุปสรรคของชีวิตนะอันนั้นเรียกว่าอุปสรรคภายนอกมันก็ก่อให้เกิดความทุกข์ได้ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเพราะชีวิตนี่มันเนื่องอยู่ด้วยปัจจัยสี่ถ้าขาดปัจจัยสี่่อเลี้ยงเสียมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลย การขาดอาหารนี่สำคัญมากเทียวอะร่างกายอันนี้เมื่อไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วอยู่ไม่ได้เลยเป็นอย่างนั้นมีอาหารถ้าขาดผ้านุ่งผ้าห่มก็ไม่ได้อีกแหละมีอาหารมีผ้านุ่งผ้าหม่มเอาขาดอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลับนอนป้องกันฝนล,ลมแดด ที่มีพิษต่างๆหมู่นี้น,นะขาดบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะเป็นอย่างนั้นแล้วเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงไปนีขาดยุกยาก็ไม่ได้อีกโรคบางอย่างนั้นถ้าไม่รักษาไม่หายโรคบางอย่างไม่รักษาก็หายก็มี เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นปัจจัยสี่เนี่ยยึด้ชื่อว่าเป็นที่อาศัยของชีวิตนี่มันจะขาดไม่ได้เลยต่างแต่ว่า,าบางคนก็รู้จักประมาณอย่างนี้แหละเช่นอย่างมาประพฤติพรหมจรรย์เป็นนักบวชอย่างนี้ก็เรียกว่าตัดทอนความอยาก ในปัจจัยสี่นั้นให้หน้อยลงไปเช่นอาหารเราก็ฉันหรือว่ารับประทานเพียงวันละมือ้อหรือว่าวันละคาบเท่านั้นก็พอประทางชีวิตอยู่ได้ชั่ววันหนึ่งคือหนึ่งนี่สำหรับผู้ครองเรือนแล้วไม่ไหวจะไปทานมื้อเดียวอ่ะไม่ไหว อ้างว่าทำการงานหนักเน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถ้าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วไปไม่ไหวนเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนักบวชนี่จึงชื่อว่าเป็นผู้มีภาระอันเบาไม่หนักเหมือนผู้ครองเรือนเป็นนักบวชถ้าว่าไปบริโภคอาหารมากๆเหมือนอย่างชาวบ้านนั่นก็เป็นนักบวชไปไม่ได้เพราะว่า เป็นนักบวชนี่มันมีวินัยห้ามไม่ได้ให้ทำการค้าการขายไม่ได้ทำไรไถนาอะไรเลยดังนั้นนักบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้วางระเบียบลงพระองค์พาพุทธบริษัททั้งหลายดำเนินมาเลยทีเดียวเลยพระองค์แหละเป็นตัวอย่างนะองค์ฉันมือเดียววันหนึ่งวันหนึ่งอย่างนี้เลย แล้วก็ที่อยู่ที่อาศัยก็ตามมีตามได้ไม่ได้ขนขวายอะไรมากมายสำหรับพระพุทธเจ้าแล้วนะมีคนมีศรัทธาเขาสร้างถวายพระองค์ก็อยู่ไปส่วนมากนั่นก็อยู่ในระหว่างพัรษานี่แหละก็้ออกพัรษาแล้วส่วนมากก็พาภาษาบุก ทั้งหลายเที่ยวจาริกไปบ้านน้อยเมืองใหญ่อ,อาศัยอยู่ตามลูกขมูลล่มไม้นั่นแหละเป็นที่อยู่อาศัยของพระองค์และพระสาวกทั้งหลายแต่ในข้างนั้นนะวันนี้ชาวบ้านรู้ข่าวเข้าพากันออกไปกราบไปไหว้ไปฟังธรรมก็นั่งพื้นดินนั่นแหละฟังธรรมอ่ะ ใครจะไปสร้างเสนาสนะต้อนรับไว้ทันกับเวลาอย่างนั้นไม่มีร <c oughs> ะเนั้นจึงปรากฏในตำรานั้นว่ามีแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งเอาลูกยังเล็กอยู่นี่นะติดไปด้วยไปฟังเทศพระพุทธเจ้าไปแล้ววันนี้ก็ไปผูกเปลใส่จอมปลวกนั่นหลังจอมปลวกนั่นเอาลูกนอนอยู่บนเปลนั้น ลูกมันก็นอนหลับไปแม่ก็น,นั่งฟังทำไปในทันใดนั้นงูเห่าตัวหนึ่งอยู่ในพงจอมปลวกนั้นเลื้อยออกมามากัดเอาเด็กนั้นล้องกี K ้เท่านั้นแล้วเด็กนั้นก็สลบไปเลยฝ่ายแม่นั้นรู้ว่างูกัดลูกแทนที่จะกกะวีกวาดไปอุ้มเอาลูกมารักษาพยาบาลไม่เลย นั่งฟังเทศเฉยเมื่อพระอ,องค์เจ้าแสดงธรรมจบลงหญิงคนนั้นก็ได้บรรลุโสดาปฏิผลเมื่อปฏิญญาตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตแล้วก็จึงได้ลุกไปอุ้มเอาลูกนั่นมาแล้วมมาอธิษฐานถึงบุญบารมีกุศลความดีอะไรที่ตนกระทำมา หากมีจริงขอให้พิษงูนี่จงหายออกไปจากร่างกายลูกของเราในบัดนี้อธิษฐานแล้วก็เอามือลูกตั้งแต่ศรีรษะลงไปจนถึงเท้านุนพิษงูก็ออกไปจากร่างกายของลูกหญิงคนนั้นจนหมดเด็กนั้นก็ฟื้นคืนชีพมาได้นี่แสดงว่า พระศาสดาทรงโปรดไปอยู่ในปา่าอย่างอยู่แบบง่ายๆจริงๆเนีั่นแหละว่าเอาใบไม้ลองผ้า,าปูนั่งผูนอนลงไปแล้วก็นั่งก็นอนตามพื้นดินนั้นไปอันนี้มันก็น่าคิดอยู่พวกเราที่เป็นบริษัทของพระองค์ เมื่อเราคิดถึงประวัติความเป็นมาของพระองค์บ่อยๆก็ทำให้เรานั่นเป็นผู้มักน้อยสันโดษเข้าไปเพราะในฐานะที่เราเลื่อมใสเราถึงได้มาปฏิบัติต,ต,ตามพระธรรมคำสอนของพระเจ้าหรือมาบวชเรียนเขียนอ่านในวัดฟาศาสนานี้ เป็นอย่างนี้แหละปฏิปทาในพุทธศาสนานี่นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็จำเป็นที่จะต้องได้ปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นแหละคือเป็นผู้มักน้อยสันโดษมักน้อยีนหมายความว่าชอบอยากจะให้กิเลสตัณหาบาปธรรมมันน้อยไปจากจิตใจเรื่อยไปไม่อยากสะสมกิเลสบาปธรรมให้หนาแน่นขึ้นในใจิตใจ คำว่า,าสันโดษนั้นยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้ก็หมายถึงปัจจัยสี่ดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละอันนี้บางคนก็ตีความหมายผิดไปเอถ้าไปให้ยินดีกับสมบัติที่มีอยู่แล้วนั้นไม่หามาเพิ่มเติมอีกมันก็อดสิเพราวะว่าน,นี่มันตีความหมายผิดไปอ่ะ ความจริงไม่ได้หมายอย่างนั้นหมายว่าเมื่อเราแสวงหาทรัพสมบัติเข้าของอะไรได้มามากเท่าใดน้อยเท่าใดแล้วเราก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่ในสมบัติที่ตนหามาได้นั้นไม่เพ่งเล็งทะเยอทะายานอยากจะได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนอันนั้นมันจัดเป็นความโลภนี่แหละคำว่า ถือสันโดษยินดีตามมีตามได้นั้นมีความหมายอย่างนี้ไม่ควรที่จะเข้าใจผิดไปคนเรานะถ้าไม่ทําการทํางานแล้วมันก็ไม่มีจะกินแหละไม่ว่าใครแ่ะอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยแม่นักบวชเนี่ยบวชเข้ามาลักขี่คลานไปบินธบาทอย่างนี้นะ แล้วชาวบ้านเขาจะเอาเวลาไหนขอนขวายจัดอาหารการชั้นมาเลี้ยงอยู่ทุกวันทุกเวลาไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยเพราะชาวบ้านเขาก็ยุ่งยากในการทำการทำงานทำมาหาเลี้ยงชีพทุล,ลรนทุวายยิ่งกว่าหน้าปวดหลายเท่าเลยดังนั้นเยพระศาสดาจึงได้พาพระสาวกเสด็จบินทบาทเป็นกิจวัตรเลย ข้อที่ว่าที่ทรงสั่งสอนให้ทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายนั่น,น,นแหละเป็นคุณธรรมมันสำคัญอันหนึ่งอันนี้นะก็หมายความว่าเราเดินมินทบาทไปตามกรอกตามซอยถนนหนทางอันที่มีหมู่บ้านเรียงลายกันอยู่ใครเขามีศรัทธาเขากดเตรียมจัดข้าวอาหารอะไรมาใส่บาทให้ มันก็ง่ายขึ้นหน่อยเรียกว่าไปอยู่ใกล้บ้านเขาเลยอย่างนั้นใครไม่มีศรัทธาก็แล้วไปนี่เรียกว่าทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายเป็นอย่างนั้นเมื่อเขาใส่บาตรให้ได้เท่าไรเราก็มาพิจารณาบริโภคครบฉันเท่านั้นถ้าหากว่าผู้ใดได้มากหน่อยนึงก็จะเฉลี่ยแบ่งปันให้เพื่อนที่ได้บินอาหารวินาบาทน้อยนั้น อันนี้หมายถึงบางแห่งบางที่ไม่มีโรงครัวเลยแล้วก็ต่างคนต่างไปบินทบาทมาอย่างนี้นะเมื่อมารวมกันฉันแล้วอย่างนี้ก็ต้องดูแลกันเนยะใครได้น้อยผู้ได้มากก็ต้องเฉลี่ยให้ผู้ได้น้อยนั้นให้ได้ครบได้ฉันเหมือนกันอันนี้เป็นคุณธรรมของนักบวชถ้านักบวช เราใดหากไม่ประพฤติอย่างนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วนักบวชเหล่านั้นย่อมเจริญไปไม่ได้เลยย่อมสมัสมานสามัคคีกันอยู่ไม่ได้เลยเป็นอย่างนั้นแม่ชาวบ้านก็เหมือนกันเลยบ้านใกล้ถัดเรือนเคียงกันเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ไม่เหลียวแลกันเลยใครจะเป็นสุขเป็นทุกข์อย่างไรก็ไม่เหลียวแลกันอย่างนี้นะ มันก็จะไปสามคัคคีกันได้อย่างไรอ่ะเวลนาะฝ่ายหนึ่งเก็บไข้ได้ป่วยลงก็ไม่กวีก็วาดไม่ไปเยี่ยมเยียนถามข่าวข่าวอะไรอย่างนี้นะมันก็สามคัคคีกันไปไม่ได้แล้วก็แตกสามคัคคีกันแหละหรือว่าใครตกทุกข์ได้ยากลำบากอย่างไรผู้ที่มีฐานะดีก็ไม่เดียวแล ถึงจะเป็นญาติกันก็ตามอย่างนี้นะมันก็เป็นญาติกันยืดเยดื้อไปไม่ได้เลยบรรดาชาวบ้านทั้งหลายและเพื่อนบ้านใกล้ถัดรัดเรียงกันก็เหมือนกันนะถึงจะไม่ได้เกิดในวงศตระกูลเดียวกันก็ตามถ้าหากว่าเราถือทำรรเป็นใหญ่แล้วเราต้องดูแลกันต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันผูกมิรไมตรีจิตต่อกัน<อ>ดีกว่าเป็นศัตรูกัน นี่เราถือธรรมเป็นใหญ่มันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าถือโลกเป็นใหญ่หรือว่าถือกิเลสเป็นใหญ่แล้วมันก็นำเอาลัทธิเห็นแก่ตัวนั่นแหละเข้ามาใช้ต่อกันเลยแบบนี้นะตัวใครตัวมันไปอย่างนั้นเน่ยอันนั้นไม่เป็นธรรมเลยพระศาสดาไม่ทรงสั่งสอนเลยแบบนั้นนะเราต้องเอื้อเฟื้อเกือ้อกูลกันแม่ในวัดบาอาราม ัอนี้เนี่ยภิกษุสามเณรทายยกธายกาอยู่ด้วยกันมากๆนี่นะใครรู้ว่าใครเจ็บใครได้ป่วยลงอย่างนี้ก็ต้องไปเยี่ยมเยียนถามข่าวข่าวกันเจ็บป่วยมากน้อยเพียงใดเมื่อทราบแล้วก็ไปบอกท่านผู้ปกครองหมู่คณะให้ทราบเช่นนี้เมื่อท่านทราบแล้วท่านก็จะได้หาทางช่วยเหลือ เยียวยากันไปพอนำไปโรงพยาบาลก็พาไปโรงพยาบาลถ้าพอช่วยเหลือแก้ไขกันอยู่ในที่อยู่ที่อาศัยก็แก้ไขกันไปอย่างนี้แหละเราจึงอยู่รวมกันได้เป็นหมู่เป็นคณะปรองดองสามัคคีรักใคร่นับถือกันและกันเมื่อเราปรอง n องสามัคคีกันได้อย่างนี้แล้ว การปฏิบัติธรรมการเจริญสมถะวิปัสสนานี่มันก็ไปได้คร่องแคล่วเลยต่างคนต่างก็เจริญเมตตาไมาตรีจิตคิดให้ผู้อยู่ใกล้ชคิดกันนี่เป็นสุขทุกข์ทั่วนหน้าไปเลยไม่คิดลำเอียงว่ายินดีกับคนโน้นเกลียดคนนี้ไม่ไม่ใช้ความลำเอียงอย่างนั้น ้าไปลำเอียงอย่างนั้นไม่ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมไม่ชื่อว่าเป็นผู้ถือธรรมเป็นใหญ่ <c oughs> <c oughs> นี่ก็ให้พึ่งพากันเข้าใจไว้นี่คุณธรรมคำสอนของพระุทธเจ้านะถ้าว่าคนหมู่ใดเราได้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระุทธเจ้านี่แล้วคนหมู่นั้นเหล่านั้นย่อมอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ แม้จะอยู่มากด้วยกันก็ไม่เป็นไรก็อยู่อย่างสงบระงับทีเดียวแหละใครมีหน้าที่อย่างไรก็ทำหน้าที่ของตนไปผู้ที่ยังอยู่ในวัยศึกษาเรีเรยนเช่นผู้บวชเข้ามาใหม่อย่างนี้นะก็ตั้งอกตั้งใจท่องบนจดจำเอาลักสูตรแห่งพระธรรมวินยัยให้มันเต็มความสามารถของตนแหละ องจำเอาให้ได้ไม่ใช่ว่าเราบวชมาพอแต่ตามประเพณีเฉยๆบางคนก็คิดว่าบวชมาให้พ่อให้แม่เขาว่าไม่ทราบว่าบวชให้แบบไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ความหมายเลยเพียงแต่ว,ว่าได้บวชเข้ามาแล้วก็ชื่อว่าบวชให้พ่อให้แม่อย่างนี้ก็มีคำว่าบวชให้พ่อแม่มันก็มีความหมายอย่างลึกซึ้งนี้ ถ้าเราบวชเพื่อจะตอบบุญแทนคุณพ่อแม่จริงๆนะบวชแล้วก็ต้องตั้งอ,อกตั้งใจเรียนทำรรวินยัยแลลวอํำรวมตนตามทำรรวินัยนั้นด้วยดีไม่ล่วงทำล่วงวินยัยรักษาตนให้ตั้งอยู่ในความสงบด้วยดีขยันมันเพียนทำข้อวัดปฏิบัติไม่เกียจคร้านตามระเบียบของวัดเช่นตื่นลุกเช้าให้ทันเวลา ทำกิจ,จวัตรเช่นไหวพระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมหมู่อย่างนี้นะแล้วก็ตั้งใจอธิษฐานใจลงไปพายายามอย่าให้ขาดออย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการบวชมาเพื่อสั่งสมบุญกุศลแล้วเราก็จะอุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่มารดาบิดาเพื่อตอบ,บุญแทนคุณท่าน วายมานดาวิดาเมื่อเห็นลูกของตนนั้นประพฤติตรงต่อธรรมต่อวินยัยตั้งอยู่ในความสงบไม่เปลิดเพลินมัวเมาไปในทางที่ไม่ดีไม่งามอย่างนี้แล้วพ่อแม่ก็ดีอกปีใจหลายแม่ว่าลูกนั้นจะประมาทพลาดพังตนมาแต่ก่อนบวดพ่อแม่ก็ยอมยกโทษให้เลยเรียวว่าให้อภัยอ่ะ นี่แหละเรียกว่าเราบวชมาเพื่ออตอบบุญแทนคุณท่านค่าเข้าป้อนและน้ำนมเราเป็นหนี้บุญคุณของท่านต้องระลึกไว้เสมอพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการบวชนี่แหละเป็นการใช้หนี้บุญคุณค่าเข้าป้อนและน้ำนมจากมารดาบิดาได้เป็นเป็นอย่างดี กลัวการตอบบุญแทนคุณโดยวิธีอย่างอื่นเช่นอย่างผู้ครองเรืออย่างนี้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ <c oughs> ด้วยปัจจัยทั้งสี่เหล่านั้นเอาใจใส่เป็นพิเศษอย่างไรก็ตามแหละพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าก็ยังสู้ผู้บวชเข้ามาแล้วพอพติพรหมจันย์ให้เป็นไปด้วยดีไม่ได้ เพราะว่าผู้บวชเข้ามาเนี่ยเมื่อทําดีแล้วได้บุญกุศลหลาย <c oughs> แล้วก็แชักจูงมารดาบิดาให้เข้าวัดฟังธรรมจำสิลได้แนะนําให้มารดาบิดาละความเห็นผิดตั้งอยู่ในความเห็นถูกได้ถ้าหากว่าบวชไปนานๆไปนะมีความรู้ความฉลาดในธรรมในวินยัยนี่ก็สามารถเพื้องความเห็นผิดของมารดาบิดาได้ มารดาบิดาได้เห็นถูกได้ปฏิบัติถูกได้พ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ไปเพราะฉะนั้นนะจึงว่าก,การบวชนี่จึงเป็นการตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ได้เป็นอย่างดียิ่งกว่าการตอบบุญแทนคุณอย่างอื่นก็เพียงแต่ไปอตอบบุญแทนคุณด้วยให้ข้าวน้ำผ้านุ่งผ้าหม่มที่อยู่ที่อาศัยอยกยาแก้โรคภัยไข้เจ็บ เท่านั้นนะมันก็ช่วยได้แต่เพียงในชีวิตที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้เท่านั้นแต่ช่วยไม่ได้ทางจิตใจไม่สามารถจะไปสั่งสอนพ่อแม่ให้ละชั่วทำดีได้อย่างนี้ไม่ไอ้ลูกที่อยู่ครองเรือนจะไปสอนพ่อสอนแม่นั้นพ่อแม่ไม่ยอมเชื่อหรอกเป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าลูกคนใดได้เข้ามาบวชแล้วอย่างนี้ ได้ศึกษาเราเรียนธรรมวินัยประพฤติดีจนว่าทำให้พ่อแม่ยินดีเข้ารบนับถือได้แล้วไอ้ลูกคู้นั่นไปสั่งสอนพ่อแม่นี่พ่อแม่ย่อมฟังนะ,อ,ะอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีการบวชในพระพุทธศาสนานี่นะมีจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งก็เพื่อชำระ กิเลสบาปรรมให้บาวางออกไปจากขิตใจของตนอย่างที่สองก็เพื่อตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาผู้ให้กำเนิดเกิดเรามาหรือว่าลุงป้าน้าอาวงศาคนาญาติตลอดถึงทายกไทยกาผู้อุปถรัรมบำรุงด้วยปัจจัยทั้งสี่ดังกล่าวมานั้นนี่ถ้าว่าเราประพฤติดีประพฤติชอบ ตั้งอยู่ในธรรมวินัยด้วยดีบุญกุศลย่อมเจริญขึ้นมากเมื่อเรามีบุญแล้วเราก็แบ่งบุญนี่แหละให้ท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายเช่นนั้นมันก็จึงเรียกว่าบวชมาเพื่อตอบบุญแทนคุณหรือว่บวชมาให้มารดาบิดานั้นสมอยู่ถ้าไม่เป็นอย่างว่านี้แล้วคำว่าบวชให้มารดาบิดาไม่มีความหมายอะไรเลยแม้แต่ให้ตัวเองก็ไม่ได้ แต่แม่ตนจะสร้างเอาวุนกุศลให้แก่ตนของตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตรงต่อธรรมวิน,นัยไม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนท่องบนจดจำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะย่อมเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ การภาวนานี่ก็คงจะพากันเข้าใจแล้วได้มาอบรมเป็นหน้าคือแล้วฝึกหัดกันมาแล้วพอสมควรทีเดียวอะนี่เพราะฉะนั้นก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติต่อไปด้วยความไม่ประมาทขอจบลงเพียงเท่านี้